บัวบก บัวบกก็สรรพคุณโดดเด่นก็จะ แก้ร้อนในนะคะ แก้ร้อนในกระหายน้ำ ลดอาการอักเสบ รักษาในกระเพาะอาหาร และสรรพคุณอีกมากมายนะคะ วันนี้มาในเรื่องของการขยายพันธุ์บัวบกนะคะ ซึ่ง บัวบก เขาก็จะมีรากนะคะ เวลาไหล เลื้อยไปตรงไหนเขาก็จะงอกตรงนั้นนะคะ แต่ว่าดินปลูกนะคะ ลักษณะดินปลูกก็ให้เป็นดินขี้เลนนิดนึงนะคะ ถ้าเรา ปลูกแบบ ไม่มีกระถางระบายน้ำปลูกแบบปลูกบัวนะคะ เราก็สามารถจิ้มไปได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ วันนี้ มันเป็น คล้ายๆบัวนะคะ อันนี้เป็นบัวเก่าเนาะ เป็นลักษณะดินที่เราจะปลูก ตัว บัวบกนะคะ ก็ให้มันเป็นดินขี้เลนนั่นแหละ เนี่ยต้นใบเขาจะงอกออกตรงโคนแบบนี้นะคะ เวลาที่เราปลูกลงไปก็จิ้มลงไปไม่ต้องลึกมากนะคะ ก็ให้มันท่วมรากนิดหน่อยก็พอนะคะ มาปลูกกันเลย นิดนึงเวลาเราจิ้มลงไปนะคะ กดลงไปนิดเดียวประมาณนี้นะคะ มาปลูกกันค่ะวันนี้ จิ้มจิ้มแตะๆเอาไว้ เดี๋ยวมันก็จะงอกขึ้น เราปลูกแบบนี้เราสามารถมาเก็บรับประทานได้เลยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในกระถางเนาะ แต่ถ้ามันปลูกกับพื้นดินก็ต้องระวังนิดนึง เวลาเราเก็บมาก็พวกเรื่องของพยาธิ อันนั้นต้องมาแช่น้ำเกลือก่อน นะคะ แทงไป เดี๋ยวครูจะมาอัปเดตให้ได้เห็นเรื่อยๆนะคะ ใครที่มีอยู่ก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ปลูกได้เลย ดินตามขอบ คูคลองหนองบึงของเรานั่นแหละ มันเป็นดินขี้เลนเราก็เอามาใช้ได้นะคะ ก็ไม่ต้องไปซื้อ ถ้าไปซื้อที่ตลาดนะคะ มันก็จะ ถุงนึงมันมีอยู่ประมาณ5ก้อน ก้อนแบนๆเหมือนที่เราซื้อปลูกบัวนะคะ อันนั้นก็จะตกก้อนละ5บาทนะคะ แต่ถ้าเรามีคูคลองหนองบึงอยู่ เราก็เอาดินขี้เลนตามชายคลองนั่นแหละมาปลูกได้ อันนี้คือปลูกแบบ ไม่มีรูระบาย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูไอ้ตรงที่เราจะปลูกแบบมีรูระบาย กระถางมีรูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าไอ้กระถางมีรูมันจะปลูกแบบไหนนะคะ ก็เราก็จะใช้เป็น ดิน อันนี้คือกระถางที่มีรูนะคะ มีรูระบายแล้วก็อาจจะ ปลูกได้เหมือนกันแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เหมือนเราปลูกต้นไม้ตามปกตินั่นแหละนะคะ ปลูก พืชสวนครัวตามปกติ ดินค่อนข้างที่จะดิน เป็นแบบดินขี้เลนนะคะ ดินลักษณะนี้ เราจิ้มลงไปเลย มีประโยชน์เยอะนะคะใบบัวบกก็จะเป็น หนึ่งในสมุนไพรนะคะที่มี ฤทธิ์เย็น สามารถนำไป ปั่นเป็นน้ำเอนไซม์ได้นะคะ ในใบบัวบกก็จะ มีสารต้าน อนุมูลอิสระเยอะมากนะคะ ปลูกไปเลย เหมือนดำนา เหมือนเราดำนาเนาะ ไม่ต้องลึกมากนะคะประมาณนี้ เวลาที่เราโดนแผลน้ำร้อนลวกนะคะ แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก ใบบัวบกแก้ได้นะคะ แก้พวกแผลไฟไหม้ แผลน้ำร้อนลวก ตำแล้วก็โปะเอาไว้นะคะ ปลูกให้เสร็จเลยวันนี้ ท้องตลาดก็จะขายกันอยู่ที่ เดี๋ยวนี้มันกำละ10 บาทแล้วนะคะ กำเล็กๆก็10 บาทแล้ว จิ้มลงไป แล้วก็วางไว้ตรงแสงรำไรก่อนนะคะรอให้เขาติดก่อนแล้วเราค่อย ขยับหาแสง อยู่กลางแจ้งได้แต่ว่าอย่าให้ขาดน้ำนะคะน้ำต้องรดทุกวันเพราะว่าเขาชอบน้ำน้ำแฉะๆน้ำ ชื้นๆแฉะๆอันนี้ บัวบกจะชอบแบบนั้นนะคะถ้าเราปลูกในกระถางแบบนี้เราก็ต้องรดทุกวันเลยเช้าเย็นเช้าเย็น ก็เป็นสมุนไพรข้างบ้านปลูกเอาไว้นะคะก็เรียบร้อยทีนี้ก็เอาน้ำมารดได้เลยนะคะทุกคน รดน้ำลงไปได้เลย ก็เรียบร้อยนะคะมาปลูก บัวบกวันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ได้เห็นเรื่อยๆอย่างตัวนี้ก็เป็นเตยนะคะเตยก็ปลูกในกระถางที่ไม่มีรูระบายเขาก็อยู่ได้ดีนะคะแล้วก็เก็บ ตัดออกไปใช้เรื่อยนะคะอย่างตัวนี้เป็นว่านน้ำนะคะ ว่านน้ำก็บำรุงหัวใจเนาะตัวนี้ ก็จะมี มุมสมุนไพรนะคะตรงนี้เอาละค่ะเดี๋ยวครูจะปลูกให้เสร็จก็ไปปลูกกันตามนี้เลยแล้วกันนะคะใครจะปลูกแบบ กระถางไม่มีรูระบายก็เป็นดินขี้เลนแบบปลูกบัวส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระถางที่มีรูระบายนะคะก็สามารถ ทำได้เนาะ ไปก่อนแล้ววันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในสมุนไพร ชนิดต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ